นี้
มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคในการสร้าง
เป็นการประชุมของมูลนิธิปากน้ำโพประชานุเคราะห์
ศาลจีไลออที่หน้าศาลแปะกงนะสุสานใหม่
เพราะจะมีการเลือกตั้ง ประธานคนใหม่
เขากะลานะครับอันนี้ดำเนินการก่อสร้างอยู่
ซึ่ง เป็นปีที่
นะครับก็ได้รับความเมตตาจากคณะกรรมการขณะนี้มียอดบริจาคแล้วนะครับ
3 นี่คือท่านเลขานะครับ
111,700 บาท
นี่คณะรองนะครับ
นะครับอันนี้เป็นที่สุสานเขากะลาเนี่ยเราไม่มีเสา มาแล้วขณะนี้เพราะเราเกิดโควิดก็ไม่ได้ประชุมกับทางสามัญอยู่นะครับก็ผมจะขออนุญาตไปไวๆแล้วกันนะครับเพราะว่าท่านอุตสาหสลา ถังบรรจุน้ำในวันที่ 26 ส่วนนะครับ ไว้นะครับ เรื่องของการซ่อมแซมบ้านพักครูนะครับรู้ว่านี้ได้ทำการซ่อมไปแล้ว ครับอันนี้มีการซ่อมเนื่องจากว่ารั้วเนี่ยโดนฝนตกแล้วก็ลมแรงนะครับรั้วทางคุณธรรมเนี่ยน้ำมันซึมป่าก็จะทำให้นกเข้าไปใน
ถ้าขายนานๆหน่อย นานๆเจอกัน
ครับ ขออนุญาตแจ้งให้ทราบว่า ภาคและก็ภาค นะครับเพื่อที่จะให้คำปรึกษาและก็คำชี้แนะต่างท่านดร.ศิวะสิริสวรักษ์เป็นที่ปรึกษาหัวหน้ากลุ่มงานของภาคแล้วก็ยินดีกับท่านด้วยครับ ครับระเบียบว่า เราครั้งที่ 3สมัยที่ 3ให้อันนี้เป็นเมื่อปีที่ครับ ท่าน ลองพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับ สมัยที่ 31 วันพฤหัสบดีที่ 26 พฤศจิกายน 2500
ท่านใดจะแก้ไขข้อความหรือว่าตรงไหนบ้างครับ ครับข้อหนึ่ง
วันนี้เป็นการประชุมของมูลนิธิปากน้ำโพประชานุเคราะห์จะมีการเลือกตั้งประธานคนใหม่กันอยู่นะครับ
ครับ ก็กำลังจะ
เดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าใครจะได้เป็นประธานคนใหม่ วันนี้คณะกรรมการมากันเยอะนะครับ เพื่อจะมาประชุม การคัดเลือก ประธานมูลนิธิคนใหม่
สองครั้งเลยตั้งแต่โลโก้
ครับได้โปรดพิจารณานะครับ รายงานการประชุมสามัญครั้งที่ 3 ครับ
เราก็มีประธานการเลือกตั้งนะครับซึ่งประธานการเลือกตั้งเนี่ยก็คือให้ทางกรรมการเนี่ยนะครับเสนอชื่อขึ้นมานะครับผู้ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็1.2ในกรรมการบริหารก็ลงมติเลือกประธานการเลือกตั้งจำนวน1ท่านนะครับ เลือกกรรมการเลือกตั้งนะครับซึ่ง เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่จะสมัครหรือถูกเสนอชื่อเพื่อเป็น105ท่านนะครับ 3.2 ผู้สมัครหรือผู้ถูกเสนอชื่อ ต้องเป็นผู้ที่อยู่ในที่ประชุมแต่เป็นกรรมการบริหารมูลนิธิหรือไม่ก็ได้นะครับ 3.4 วิธีการลงคะแนนนะครับ ในการลงคะแนนนะครับ 4.1 นะครับบัตรเลือกตั้ง 1 คนต่อ 1 สิทธิการทางมูลนิธิหรือว่าทางสำนักงานเนี่ยจะเช็คจำนวน รายชื่อนะครับที่เซ็น 4.3 นะครับ แจ้งจำนวนผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนพร้อมแจ้งสิทธิการเลือกตั้ง 4.4 ให้มีการลงคะแนนแบบลับนะครับโดยไม่ระบุชื่อผู้และการแจกบัตรลงคะแนนอาจใช้วิธีการถาม
และสมาชิกท่านได้ให้ ความไว้วางใจผมในทำหน้าที่เป็นประธานเชิญท่านผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ เสนอชื่อของผู้ที่เหมาะสมเป็นคนที่หนึ่งได้เลยครับ ผู้รับรองครับ เดียว แต่ใน ระเบียบของทางคุณมูลนิธิเนี่ยก็อยากให้ผู้ได้รับการเสนอชื่อเนี่ย ต้องแสดง ความยอมรับว่าไม่ขัดข้องที่รับการเสนอชื่อนี้ รวมทั้งต้องเสนอวิสัยทัศน์ในฐานะจะเป็นผู้นำ
นะครับ ในด้านของการบริหารการขณะนี้เครือข่ายครอบคลุมของมูลนิธินะครับเราจะต้องดูแลอะไรบ้างนะครับก็คือดูแลของสำนักงานของมูลนิธิอันดับหนึ่งนะครับอันดับที่สองก็คือเราก็ต้องดูแล